สวัสดีค่ะ น้องจ๋า BNK48 ค่ะ และพี่ม้ง
สวัสดีค่ะพี่ม้งค่ะ
<laughs> ก็ได้เหรอไม่ได้สลับกันวันนี้พี่ม้งและน้องจ๋า
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
BNK48 มาเจอกันอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แน่นอนแหละทุกคนเห็นปกคลิปแล้ว เห็นชื่อคลิปแล้ว ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ แต่นี่ยังไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปคุยกัน ไปพบกับโลโก้รายการก่อนจ้า เดี๋ยวให้น้องจ๋าแนะนำตัวก่อนว่าตอนนี้เรียนอยู่ที่โรงเรียนอะไรแล้วก็เรียนอยู่ชั้นอะไร แต่เดี๋ยวพี่ขอเดาก่อนดีกว่าว่าน่าจะอยู่แบบชั้น 4
เฮ้ยรู้ได้ไงอะ
จริงปะเนี่ย
จริงๆหนูอยู่ชั้นสี่จริงๆ
มีองค์
<laughs> ไม่ใช่เขาหมายถึงชั้นมัธยมอะไรใช่ไหมคะ
อ่ะ อ๋ออ่ะค่ะมอะไรคะ
โอเค ก็อยู่โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยนะคะชั้นม.6 ค่ะ
ม.6/4
ทับ15ค่ะ
อู้เยอะจังอ่ะ
<laughs> มีเยอะหลายทับ
มัน
แบบ
สุดที่ทับเท่าไหร่
15เนี่ยแหละค่ะห้องสุดท้ายเลยก็เหมือนโรงเรียนมีหลายโครงการค่ะแล้วของหนูเป็นโครงการภาคภาษาอังกฤษ
อ๋ อ
English Program ค่ะ
อ๋อก็เลยจะอยู่ห้อง15อันนี้เป็นห้องท้ายๆไม่ได้เกี่ยวกับการเรียน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ไม่ได้เป็นแบบว่า เรียนบ๊วยอะไรแบบนี้ไม่ใช่ <laughs> ใช่
ห้องพิเศษขึ้นมา
ห้องพิเศษ
ก็เลยมาอยู่เติมสุดท้ายอะไรอย่างนี้
อืมใช่
ถ้าใครได้ติดตามน้องจ๋า BNK48 เนี่ยจะเห็นแล้วว่าน้องจ๋าแจกชีตสรุปหรือว่าโน้ตสรุปไว้ในทางเรียกว่า
Facebook ค่ะ
Facebook มันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ
เวลาเรียนหนังสือใช่ไหมคะก็จะจดตามอาจารย์อะไรอย่างนี้แล้วทีนี้มันก็จะแบบว่าสเปะสปะนิดนึงไม่จดใส่กระดาษบ้างแล้วก็ลืมทิ้งไว้ที่ไหนไม่รู้อะไรอย่างนี้
อืม อ๋อแบบไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอัน
ใช่ค่ะก็เลยมีความคิดว่าอยากจะจดไว้แล้วก็เก็บไว้อ่านได้นานๆก็เลยตัดสินใจที่จะทำโน้ตสรุป
อืม อ่า
ไว้ในแท็บเล็ตอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยแบ่งปันให้ทุกคนด้วยดีกว่า
อ่า วันนี้ที่ชวนน้องจ๋ามาพูดคุยกันเนี่ยเพราะว่าอยากให้มาแชร์เทคนิคในการจดโน้ต
ใช่ค่ะ
มาให้เพื่อนๆน้องๆฟังหน่อยว่าเรามีเทคนิคยังไงบ้าง
ก็อย่างแรกนะคะเป็นคนที่ลายมือไม่ค่อยสวยใช่ไหมคะหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าถ้าลายมือไม่สวยจะจดโน้ตยังไงให้แบบว่าดูน่าอ่านดูน่ารักสวยงามอะไรแบบนี้อย่างแรกก็คือต้องทำให้เป็นระเบียบค่ะเริ่มจากการเลือกกระดาษก่อนเลยค่ะเลือกกระดาษในแท็บเล็ตเนี่ยแหละค่ะ
อืม ใช่ อืม หรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่จำเป็นต้องเลือกในชีวิตจริงก็ได้
ก็แล้วแต่ใครว่าถนัดจะเขียนกระดาษหรือจะเขียนในแท็บเล็ตอุปกรณ์แบบนี้ก็ได้ก็เลือกกระดาษคือเลือกกระดาษให้มีเส้น
อ่า อ๋อมันจะได้ไม่สเปะสปะ
สำหรับหนูนะ ใช่คือหนูอะมีประสบการณ์แบบว่าออกไปเขียนหน้าห้องบนกระดานไว้บอร์ดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็จะเขียนตอนเขียนหนูก็ว่าหนูเขียนตรงอะพอหนูเดินออกมาก็คือเลยขึ้นไปถึงบนสวรรค์เลยค่ะ <laughs> ใช่ไหมคะ
เคยเป็นเหมือนกันแบบว่าเพราะว่าเราจะโฟกัสแค่ตรงแบบฟอนต์ที่เราเขียนเราไม่ได้ดูว่าที่เราเขียนแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีแบบแรกๆอ่ะเราจะเขียนตัวใหญ่ก่อนเพราะเราว่าเรามั่นใจมากเขียนไปเขียนมามันเริ่มเล็กลงมันเล็กลงเล็กลง่
ใช่ มันเล็กลงเรื่อยๆใช มีทั้งโยหน้าโยหลังมีหมดทุกอย่างนะคะก็เลยแก้ไขปัญหาโดยการที่ว่าใช้กระดาษที่เป็นมีลายเส้น
มีลายเส้นบรรทัด
ใช่เราก็จะได้รู้ว่าโอเคเรายังอยู่กับเส้นนะ
เราจะไม่โยไปบรรทัดอื่นแน่นอน
ใช่ค่ะเราจะไม่ลอยไปไหนอย่างต่อไปก็คือเขียนหัวข้อค่ะ
อ่า อืม
ก็การจะเขียนให้น่าอ่านเนี่ยส่วนใหญ่ขึ้นอยู่ที่หัวข้อเลยค่ะ
อ่า
เหมือนเราให้เวลาแล้วก็ใส่ใจกับหัวข้อเขียนตกแต่งหัวข้อให้สวย
อ๋อ
ที่เหลือในเนื้อหาก็แล้วแต่เราเลย
เน้นให้มันโดดเด่นให้มันสะดุดตา
ใช่แค่นั้นก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าอ่านขึ้นมาทันทีค่ะแล้วก็อย่างที่สามนะคะก็คือการคุมโทนค่ะ
อืม อ่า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  อ่า
อย่างเช่นสมมติเราจะทำอาจจะเป็นวิชาไบโอชีวะอย่างนี้ใช่ไหมคะก็อาจจะคุมโทนว่าต้องเป็นสีเขียว
อืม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  อ่าอ่าอ่า
อืม ก็สามารถเลือกได้ว่าเขียวเข้มเขียวอ่อนเขียวขี้ม้าเขียวอะไรแบบนี้ได้
อ่ะจะไม่หลุดโทนนี้ไป
ใช่แต่ว่าเป็นสีเขียวหรือว่าอย่างหนูชอบทำแบบว่าพาสเทลอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า อ่า
ก็กำหนดว่าเออไม่เกินสามสีนี้นะเช่นชมพูฟ้าเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ
อืมธีมหวานหวาน
ใช่
อืม
เทคนิคก็คือเวลาจดมาแล้วบางทีมันรู้สึกว่าขาดอะไรไปอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะแปะสติกเกอร์น่ารักน่ารักอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้โน้ตของเราเนี่ยมีความน่าสนใจขึ้นมาแล้วใช่ค่ะ
อืม อ่าทีนี้เนี่ยเราจะสามารถเอาเนื้อหาที่เรียนทั้งหมดเนี่ยมาย่อยลงไปในการจดโน้ตได้ยังไงบ้างเราจดทั้งหมดเลยไหมที่เรียนหรือว่าเราเอามาแบบว่าย่อยก่อน
ก็อย่างแรกคือบางคนเนี่ยเขาจะมีความสามารถพิเศษก็คือสามารถจดสวยๆได้ระหว่างที่ฟังอาจารย์ไปได้เลยใช่ไหมคะ
อ๋อนึกว่าความสามารถพิเศษแบบว่าเสกฟริ้งอย่างนี้ได้เลย
ฟริ้งแบบว่าสวยเลยใช่แต่ว่ายากเกินไปสำหรับหน
มีเวทมนต์ ยากเกินไปต้องฝึกูก่อน
ใช่ค่ะก็เวลาที่จดก็คือฟังอาจารย์แล้วเราก็จดตามสไตล์เราแบบ
อืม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 
อาจจะไม่ต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยเน้นเร็วแล้วก็เข้าใจ
อ่าดูรู้เรื่อง
ใช่อย่าแบบว่ากลับมาแล้วไม่รู้เรื่องอะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะอะไรนะคะ
<laughs> เคยเป็นแบบว่าจดเร็วมากแต่ว่าพอกลับมาอ่านไม่รู้เรื่องแล้วพอกลับบ้านมาปุ๊บเราก็จะกางอุปกรณ์ของเราเลยค่ะ
ลืมดู อ่าจัดการเอาลงเครื่องมือ่ของเราไหนไหนขอดูตัวอย่างที่เคยจดไว้แล้วก่อนไหม
ใช แต่ ได้เลยมีตัวอย่างนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ
นะอ่า
ก็คืออันนี้ก็คือเป็นช่วงแบบว่าโควิดค่ะ
ช่วงโควิด
ใช่แล้วก็มีเรียนออนไลน์อะไรอย่างนี้คือลายมือหนูอะไม่ค่อยสวยมากพูดจริงๆแต่ว่าเราต้องพยายามเขียนให้มันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยแค่นั้นนะ
มัน เฮ้ยสิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคือการคุมโทนของน้องอะอย่างอันเนี้ยเป็นโทนแดงเป็นโทนแบบสีโทนร้อน
ใช่
สีโทนร้อนแต่ก็จะมีการเบรกด้วยสีเขียวที่เป็นแบบสีที่คู่ตรงข้ามตัดกันอย่างเงี้ยไม่ได้ร้อนจนแบบร้อนเผาจนเกินไปจนแบบไม่ไหวแล้ววิชานี้ไม่ไหวแล้วร้อนเหลือเกินอย่างนี้
ค่ะ <laughs>
พอเสร็จวิชานี้ปุ๊บก็มาพักเบรกด้วยสีม่วง
อันนี้เป็นไบโอชีวะค่ะ
อันนี้เป็นไบโอชีวะ
เกี่ยวกับ genetic แบบว่า DNA อะไรแบบนี้ค่ะพันธุกรรม
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นธีมแบบว่าสีแบบ pastel earth tone หน่อยไหม
อันนี้ earth tone อะไรแบบนี้
earth tone
เราก็ต้องคือเวลาเราจะทำเราก็คิดไว้ในหัวเลยค่ะว่าเออเนี่ยจะให้คร่าวๆว่าจะออกมาเป็นสีอะไร
อืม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 
กำหนด ไว้
ซึ่งการใช้สีเนี่ยมันก็ช่วยได้มากในการจดจำด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะอย่างอันนี้ใช่ไหมคะก็จะมี3สีใช่ไหมคะก็คือ
อืม อืม
แบ่งเป็น3กรุ๊ป3หัวข้ออย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เราจำได้ง่ายขึ้นนะคะการใช้สีอะค่ะ
อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วเราจะให้น้องจ๋าเนี่ยมาทำให้ดูเลยว่าวิธีการจดของน้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างเผื่อเอาไปใช้ตาม
ก็อย่างแรกนะคะก็อย่างที่บอกก็เลือกกระดาษที่เราชอบมาอันหนึ่งนะคะ
อืม อันนี้เป็นแบบตารางเลย
ใช่เป็นแบบตาราง
ไม่ใช่แค่บรรทัดอย่างเดียวแล้ว
ใช่ <laughs> เพราะว่าเป็นคนอย่างที่บอก
ไม่เรียบร้อย <laughs> ต้องหากรอบให้ตัวเอง
<laughs> โยหน้าโยหลัง ใช่แล้วค่ะ
อ่า
จริงๆก็คิดว่าเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะใช่
เก๋เก๋มันมีความเป็นแบบญี่ปุ่นมินิมอลด้วยนะ
ใช่ค่ะโอเคค่ะแล้วทีนี้เราก็จะกำหนดว่าเราจะใช้ปากกาสีอะไรบ้างปากกาสามสีหลักๆค่ะอันนี้หนูจะใช้สีชมพู
อืม อ่า อ่า
สีฟ้าแล้วก็สีเหลืองค่ะค่ะแล้วก็เริ่มเลยก็อย่างที่หนูบอกก็คือหัวข้อต้องแบบว่ามีความโดดเด่นแล้วก็น่าสนใจค่ะเพื่อที่เราจะได้อยากอ่านนะคะอาจจะใช้เวลากับมันนิดนึง
อ่า อืม สัก 3 วัน
ประมาณนั้น
เฮ้ยเยอะเยอะไปเหรอ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
อ่ะแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะจดวิชาอะไรกันดี
ชีวะเนี่ยนะคะชอบเรียนวิชานี้มากค่ะ
ชีวะ เป็นวิชาที่ชอบที่สุดเลยไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็มีความโชว์ skill วาดรูปนิดนึงนะคะวิชานี้
อ่ะได้เอามันมีเรื่องของแบบความซับซ้อนอะไรหลายๆอย่าง
ใช่วันนี้จะมาเขียนเรื่อง photosynthesis หรือว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ
อืม
เพิ่งเรียนมาเลยแล้ววันนี้จะมาย่อ
อ๋อ ไฟกำลังร้อน
yeah
อ๋ออ่ะ
<laughs> ในห้องเรียนอย่างเงี้ยค่ะสมมติเราเรียนเห็นไหมคะเราก็จะแบบว่าโน้ตเอาไว้ว่าแบบว่า
อืมอืม
เอออันนี้คือหมายความว่าอะไรอันนี้คืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืมไอ้พวกไฟล์พวกนี้ก็คือเราหามาจากไหนหรือว่าคุณครูมีให้ที่โรง
อันนี้ของคุณครูค่ะ
ของที่โรงเรียนเลย
ใช่ค่ะแล้วก็เริ่มจากเขียนหัวข้อกันค่ะ photosynthesis ค่ะ
มีชื่อภาษาไทยไหมหัวข้อนี้
การสังเคราะห์แสงด้วยแสงค่ะ
อ๋อการเขาได้แสง ที่ทำให้ใบไม้เป็นสีเขียวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วอุ้ยมือสั่นมากเลยคือปกติหนูอะ
<laughs> เออ
มาเป็นแก๊งใช่ไหมคะแบบเวลา
อ่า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 
BNK มา
ไม่เป็นไรวันนี้เป็นแก๊งกับน้องจ๋าได้
อ๋อโอเคค่ะ
เป็น feel แบบดูโอ
เราอยากมีกิมมิคก็คือแบบว่าสลับสีกันค่ะเพิ่มความน่าสนใจคือใช้ปากกาหัวหนาๆนะคะก็จะทำให้แบบว่ามันดูดีขึ้น
หน้า อ๋อ อ่า อืม
ได้แล้วค่ะ
อ่า น่ารักปุ๊กปิ๊ก
<clears throat> ทีนี้มันก็จะแบบว่าดูยังอ่อนแล้วก็ไม่ค่อยเด่นใช่ไหมคะเราก็จะเพิ่มแบบว่าเป็นแสงและเงาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ อ่าเป็นเงา
ใช่ค่ะ
เหมือนมันแบบ pop up ขึ้นมา
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมีน้องๆถามว่าแบบ พี่คะหนูไม่เก่งศิลปะเลยอะค่ะหนูต้องทำยังไงดีอะคะ
ก็เราต้องกำหนดทิศทางของแสงก่อนนะคะเวลาเราจะวาดเงาใช่ไหมคะสมมติอันนี้หนูอยากให้แสงเข้ามาด้านซ้ายเราก็เลยต้องวาดเงาด้านขวาค่ะอย่างเงี้ยืค่ะ
อืม อ ม
ประมาณนั้นก็ลองฝึกๆไปจริงๆแล้วหนูว่ามันก็ไม่ได้ถูกทั้งหมดนะที่หนูทำแต่ว่า
อ่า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  เรื่องศิลปะไม่มีอะไรถูกผิด
ใช่คือว่ายังไงทำไปเรื่อยๆมันจะสวยขึ้นเองค่ะ
อืม อืม หรือจริงๆไปหาเหมือนแบบ reference จากที่อื่นแล้วก็ทำเลียนแบบก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่ อาจจะไปหา reference จากในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้ก็ได้
อื มอ่า
นี่เสร็จแล้ว photosynthesis นะคะ
อุ้ยมันเหมือนมันเด้งขึ้นมาตอนเนี้ยเด้งขึ้นมาตีหน้าพี่เลย
ใช่ตอนนี้ก็คือเด้งขึ้นมาแล้ว ทีนี้ก็จะมาถึงว่าจะเขียนว่า photosynthesis เนี่ยคืออะไร แล้วก็เขียนว่า คือการสังเคราะห์ด้วยแสง อันนี้เราก็จะเขียนแบบว่า อันนี้เป็นสมการ เคมีของสูตรสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ
อ่า
นี่เราก็อย่างข้างหน้านี้เป็นตัวเลขใช่ไหมคะที่เราเน้นๆสำคัญเราก็เลยจะใส่สีเปลี่ยนสีให้เขาค่ะอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ มันคือตัวเลขของอะไรนะ
ก็คือเป็นเลขแบบว่าสูตรสมการค่ะว่าแบบว่าต้องมีน้ำ6นะคะ6โมเลกุลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
นี่เรียบร้อยแล้วค่ะต่อมาก็จะมาวาดรูปรูปนี้กัน
ว้าวซึ่งพอมันเป็นรูปภาพอะมันทำให้เราจำเนื้อหาได้ง่ายขึ้น
ใช่ ยิ่งเราแบบว่าเป็นคนวาดเองเราก็จะแบบว่าจำแม่นเหมือนเราจำเป็นภาพเลยค่ะอันนี้ก็คือ ใบไม้นะคะวาดใหญ่ๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเขียนเนื้อหาลงไปด้วยนี่ก็ได้ใบไม้ของเรามาแล้วเราก็จะเขียนว่าได้รับ
อืม อ๋อ
water ได้รับน้ำนะคะเข้าไป
อืม
เป็น starting material ค่ะ
อ๋อก็เหมือนกระดูดซึมน้ำมาจากดิน
ใช่ผลลัพธ์ได้ออกมานะคะก็คือ sugar หรือว่าน้ำตาลนั่นเองค่ะ
อ่า เอ้ยเข้าใจนะ เหมือนได้มานั่งเรียนกับ
<laughs>
คุณครูน้องจ๋าเลยอะอ๋อ
อันนี้ก็จะมีอย่างอื่นด้วยเช่น คาร์บอนไดออกไซด์ค่ะเราก็เขียนย่อว่า CO2 อย่างนี้
อ่า
แล้วก็มีพระอาทิตย์แสงอาทิตย์นะคะ สมมติเราไม่อยากเขียนคำว่า sunlight เราอยากเพิ่มกิมมิกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
เราก็อาจจะวาดรูปดวงอาทิตย์ลงไปแบบนี้ค่ะ
อ๋อมันมีเครื่องมือที่ทำให้เราวาดวงกลมได้เป็นวงกลมเลย
ใช่ก็คือแอปนี้นะคะจะมีเครื่องมือแบบว่าไฮไลท์ให้มันตรงบรรทัดอะไรอย่างนี้แล้วก็วาดรูปให้เป็นวงกลมสามเหลี่ยมอะไรอย่างนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ
อ่า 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 น้องที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งศิลปะสบายใจได้ไปเปลาะหนึ่งแล้วนะว่ายังไงวงกลมเราก็จะวงกลม
<laughs> ใช่วงกลมเราตรงก็รู้สึกว่าสบายใจไปเปราะหนึ่งแล้วค่ะ
อ่า จะไม่เบี้ยว
<laughs> ก็เพิ่มความน่ารักกุ๊กกิ๊กลงไป
อ่ามีอมยงอมยิ้มพระอาทิตย์
ใช่นี่ก็เป็นน้องพระอาทิตย์ของเรานะคะ เย้
นี่ส่องแสงมา
ใช่ค่ะ อันนี้ก็มีการคายน้ำนะคะ แล้วก็มีคายออกซิเจนออกมาค่ะ
อืม อืม
นี่เป็นแบบนี้ก็ได้แล้ว
อืม
สมมุติเราวาดไว้ ตอนแรกเราอาจจะแค่ list ข้อความไว้ก่อนใช่ไหมคะ แล้วตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะค่อยมาจัดหน้ากระดาษทีเดียวค่ะ
แต่จากที่วาดรูปเองอ่ะมันทำให้เราเหมือนแบบลำดับขั้นตอนในการวาดทีละอย่างได้เลยว่า
ใช
มันเริ่มยั่งไงจบยังไงอ่ะเพราะฉะนั้นใครที่จะรอ โน้ตชุดนี้แนะนำว่าให้วาดเองดีกว่า
<laughs> ไม่วันนี้ใครที่ดูอยู่ก็สรุปตามเขียนตามเลย
อ๋ อ อ่าเพราะว่าเราเห็นขั้นตอนในการวาดแล้วเราเข้าใจแล้วเรื่องนี้
ใช่ อันนี้คือหัวข้อต่อไปของเรานะคะ
Why plants are green
ใช่แล้วก็คือทำไมนะคะ ต้นไม้เนี่ยถึงเป็นสีเขียวค่ะ
นั่นน่ะสิ
ต้นไม้เนี่ยมีคลอโรฟิลล์มีคลอโรพลาสต์ใช่ไหมคะ แสงก็จะมากระทบค่ะ จะดูดกลืนสีอื่น แต่ว่าสะท้อนสีเขียวออกมา ทำให้เราเห็นสีเขียวค่ะ
อืมแล้วสีอื่นมันจะมาจากได้อะไรมาจากไหนอ่ะ
มาจากแสงอาทิตย์ค่ะ ก็คือแสงอาทิตย์มี 7แสงใช่ไหมคะ7 สีใช่
อ๋ อ อืม ดูดสีอื่นหมดเลย
ใช่ ยกเว้นสีเขียว
อ๋อ
สะท้อนออกมา
เฮ้ย
ก็เลยเห็นเป็นสีเขียวนั่นเองค่ะ
เฮ้ย คุ้นๆเหมือนเคยเรียนแต่ว่าลืมไปแล้ว
จริงๆค่ะ นี่เราก็เมื่อกี้ที่หนูบอกใช่ไหมคะว่าเราจะมีการแบบว่าแปะสติก
อ่า
เกอร์ให้มันน่ารักขึ้นใช่ไหม
ได้
เราก็นี่ค่ะเข้าไปที่รูปภาพแล้วก็ เลื่อนเข้าไปในรูปที่เราโหลดมาอย่างอันนี้หนูจะแปะเหมือนเป็น Post-it คือเนี่ยในห้องหนูก็จดมาว่าอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เอามาขยายความในนี้เลยค่ะเวลาเราจดเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่มีเส้นใช่ไหมคะในรูปภาพ
อ่า ไม่มีเส้นแล้ว
ใช่ เราก็จะจดข้างนอกที่มันมีเส้นก่อน
อ๋อ
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ นี่เราก็จะจดว่า สโตมานะคะ
อ๋อทุกอย่างมันโยกย้ายได้หมดเลย
ใช่ค่ะ สโตมาก็คือเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ของเหลว fluid ของหนืดใช่ไหมคะ ที่อยู่ในเซลล์คลอโรพลาสต์ค่ะ
อืม
อย่างคำนี้ค่ะคาร์โบไฮเดรตอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็บางทีเราก็จดในสรุปอย่างเงี้ยเราก็เขียนย่อเอาก็ได้เป็น CARB จุดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือย่อมาจากคาร์โบไฮเดรตอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะเราเข้าใจอยู่แล้ว
ใช่เราบางทีเราใช้คำย่อในการจดสรุปนะคะ
แต่สมมติว่าเพื่อนขอดูเพื่อนก็จะงงว่าแครบ
<laughs> อะไรคือ
ปูอะไรวะ มีปูได้วยหรอเนี่ย สังเคราะห์แสงต้องมีปูด้วยหรอ
<laughs>
feel ในการจดด้วย iPad กับจดในกระดาษเนี้ยมันต่างกันไหม
ไม่เหมือนกันเลยค่ะคือในกระดาษเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเขาชอบจดในกระดาษมากกว่า
อ่าอ่า
เพราะว่ามันทำให้จำได้มากกว่าค่ะ อันนี้แล้วแต่ความเห็นของบุคคลนะคะ
อืมอืม
นี่ค่ะเสร็จแล้ว
มันเป็นเนื้อหาที่พอเราเห็นปุ๊บเราไม่กลัว
ไม่กลัว
เราไม่กลัวเหมือนเปิดหนังสือแล้วจะมีแต่ตัวหนังสือแบบตัวพิมพ์
ไม่กล้าอ่านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออ แล้วพอมันเป็นลายมือมันดูแบบมันดู friendly
ก็อย่างที่หนูบอกนะคะก็คือมีการคุมโทนใช่ไหมก็คืออยากจะใช้สีชมพูสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองแล้วก็เน้นที่หัวข้อให้ดูสวยงามแล้วก็ที่เหลือก็ใช้กระดาษที่เป็นลายเส้นเพื่อจดให้มันเป็นระเบียบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า อ่า อันนี้ก็เป็นหนึ่งหน้ากระดาษที่จ๋าใช้เวลาจดกับมัน
ใช่ค่ะ
ปกติหนึ่งหน้าเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่อ่ะ
คือแล้วแต่ว่า ระดับความเร่งรีบ
อ่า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 
ของวันนั้นอย่างเช่นถ้าโอเค วิชานี้ชิวๆอีกนานกว่าจะสอบใช่ไหมคะก็จะให้เวลากับกระดาษแผ่นหนึ่งก็จริงๆเกือบครึ่งชั่วโมงก็มีครึ่งชั่วโมงบางทีก็ชั่วโมงหนึ่งแล้วแต่ว่า
ก็คือตกแต่งไปเรื่อยๆอืม
วันนั้นหนูว่ารู้สึกว่าการจดแล้วก็การตกแต่งเนี่ยมันเป็นการรีแลกซ์ด้วยอย่างหนึ่งใช่ไหมคะอืม
อ่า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  เหมือนเป็นแบบศิลปะบำบัดจากการเรียน
ใช่ค่ะแล้วก็แบบระบายสีวาดรูปเล่นอะไรลงไปอย่างนี้
ถึงบางทีแบบว่าเราแบบบำบัดกันมากๆจนเราวาด Transformer ได้เลย
<laughs> อะไรประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วปกติพอเรียนจากที่เราเรียนมาแล้วอะกลับมาเราจะจดเลยไหมหรือว่าเรามีการแบ่งเวลายังไงบ้าง
ก็ส่วนใหญ่นะคะก็จดในห้องเสร็จแล้วใช่ไหมคะกลับมาก็จะจดเลยค่ะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะลืมค่ะ
เอาเลย อืมอืม
สมมติในกระดาษเนี่ยที่เราจดมาจากในห้องเรียนบางทีเราจะมีความคิดของเราเองที่ add เข้าไปใช่ไหมคะว่าอ๋อตรงนี้มันคืออะไรแล้วพอในโน้ตที่ทำสวยงามเนี่ยเราก็จะแบบเพิ่มลงไปได้อย่างเงี้ยแต่ถ้าเราทิ้งไว้นานเราก็จะลืมไปความรู้ที่เราเรียนก็จะลืมไปอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม อืมอืม เพราะว่าอีกวันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องใหม่แล้ว
ใช่เราต้องเรียนอยู่ทุกๆวันใช่ไหมคะ
อืม แล้วพอจดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราเอาที่เราจดไว้อะอ่านตอนไหนบ้าง หรือแค่ใกล้สอบอย่างเดียว
ก็ หนูเนี่ยจะเป็นคนที่ต้องมี planner ค่ะคือว่า
อืม
plan ไว้เลยว่าในแต่ละวันเนี่ยจะอ่านอะไรจะทำอะไรบ้างเพราะว่าอย่างเราอย่างเงี้ยเป็น BNK ใช่ไหมคะก็บางทีเคยตั้งใจว่าโอเคเดี๋ยวค่อยอ่านสมมติสอบวันจันทร์เสาร์อาทิตย์ค่อยอ่านก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็มีงานเข้ามาอย่างงี้ก็จะทำให้เราใช่เราก็จะไม่ได้อ่านใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนที่ว่า
อ่าอ่า อืมแล้วกระทันหัน อืม
plan ไว้ก่อนเลยค่ะว่าจะอ่านอะไรบ้างแล้วก็จะเริ่มต้นอ่านแต่เนิ่นๆจะดีกว่า
อืมอืม ทยอยอ่านไปเลยเพราะว่า
ใช่ทยอยอ่านดีกว่า
ถ้าเกิดมีงานแบบแทรกเข้ามาก็ยังถือว่าได้อ่านแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็เคล็ดลับก็คือต้องเรียงลำดับความสำคัญค่ะ
อืม อืม
ว่าอันไหนที่สำคัญต้องมาก่อนอ่านก่อนแล้วก็ค่อยไล่ลงไปเรื่อยๆบางทีถ้าเราไม่ได้
อืม
plan เราก็จะ อุ้ยกลับมาทำงานเหนื่อยๆปุ๊บไม่ได้ทำอะไรเลย
ดูซีรีส์หน่อย
ใช่เราก็จะแบบ
อืมฟังเพลงหน่อย
เราก็จะออกนอกลู่ออกนอกทางแต่ว่าถ้าเรา plan ไว้ถึงแม้จะทำไม่ได้ทั้งหมดแต่ก็ยังมีส่วนที่สำเร็จไปบ้างอย่างนี้คือบางคนอาจจะชอบคิดว่าแบบเฮ้ยจ๋าแบบอย่างนี้ไม่เล่นเกมไม่อ่านหนังสือหรือทำอะไรเอ้ยแบบไม่อ่านการ์ตูนไม่ทำอะไรแบบนี้แน่เลยใช่ไหมหนูก็จะบอกว่า
อืม อ่าอ่า เออเออเออ อืมอืม มีไหม
ทำเหมือนทุกคนทำเลยค่ะคือเล่นเกมอ่านการ์ตูนฟังเพลงดูซีรีส์ทำทุกอย่างแต่ว่า
อืม
การจะทำได้มันต้องทำสิ่งสำคัญให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปทำค่ะ
อ่า อ่า เพราะถ้าเกิดสมมติว่าเราอะยังไงเราก็เดี๋ยวอ่านอยู่ดีแต่ว่าดูซีรีส์หน่อยตอนหนึ่ง
ไม่ได้เลย <laughs>
สองตอน สามตอน
เพราะมันจะเลยไปถึงเช้า <laughs> หรือว่าจะเป็นการตั้งเป้าหมายก็ได้ค่ะแบบ long term กับ
อืม
short term ค่ะการตั้งเป้าหมายก็คือ
อืม
มีแบบระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวค่ะ
อ่า
ก็คือถ้าระยะสั้นใช่ไหมคะก็จะแบบว่า เออวิชานี้ได้80 up วิชานี้ได้เกรด4อะไรอย่างนี้ส่วน long term ก็คืออยากจะเข้าคณะอะไรอะไรแบบนี้อะค่ะ
อืม อืม
หรืออาจจะเป็นเป้าหมายน่ารักน่ารักเช่น จะซื้อขนมมาให้ตัวเองกินซื้อของขวัญให้ตัวเองกินหลังจากสอบได้คะแนนเท่านี้นะ
อ๋อให้รางวัลชีวิต
ใช่ให้รางวัลกับตัวเองประมาณนี้
อืมอ่ะสมมติว่าได้แบบคะแนนขึ้นมาเกณฑ์นิดหน่อยก็เป็นของเล็กๆก่อนเออแต่ถ้าเกิดสมมติว่าอู้เกรดสี่ทั้งหมด
เออ ใช่ ได้เยอะมาก
โอเค อยากได้อะไรฉันเปย์เลย
ใช่ประมาณนั้นเลยค่ะแล้วก็จะเพิ่มความมีความแบบอยากทำมากขึ้นใช่ไหมคะ
เออ อ่าอ่าอ่า อ่าเมื่อกี้แอบได้ยินมาว่ามีการตั้งเป้าหมาย short term กับ long term
อืม
ถ้า long term ของจ๋าเนี่ยมีแอบมองมาหรือยังว่าแบบสนใจคณะไหนอยากเข้าคณะไหนบ้างอะไรเงี้ยเตรียมตัวหรือยัง
ขออุบไว้ก่อนได้ไหมคะเฮ้
โอ้
ยคือแบบว่าถือเคล็ดอะไรอย่างงี
แต่ว่าต้องมีแล้วถูกไหม
้ ก็มีไว้ในใจแล้วมีหลายแผนเลยวางไว้เพราะว่า
อ๋อ
ช่วงนี้ก็คือกำลังจะสอบเข้าแล้วใช่ไหมคะใช่ค่ะก็มีบ้างแล้วค่ะเตรียมตัว
อ่าอ่า ได้ อ่ะถ้าอย่างนั้นก็ถ้าเกิดได้สอบติดที่ไหนเนี่ยก็เดี๋ยวก็มาแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้กันเนาะ
ได้เลยค่ะ อีกอึดใจเดียวแล้วค่ะ
ขอให้ติดตามที่สมหวังไว้นะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวให้จ๋าเนี่ยให้กำลังใจเพื่อนๆที่กำลังเตรียมตัวสอบเหมือนกันหรือว่าน้องๆที่มีพี่จ๋าเป็นไอดอลอย่างเงี้ยแนะนำในการ เรียนหรือเตรียมตัวหน่อย
ค่ะก็ฝากถึงทุกคนนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็สู้ๆนะคะในเรื่องการเรียนนะคะ คือบางทีเนี่ยเราก็มีความ เขาเรียกว่าอะไรความขี้เกียจเนี่ยมีอยู่ในตัวของทุกคนอียู่แล้วใช่ไหมคะ
ม มีหมด
หรือว่าเนี่ยเคยไปเรียนในห้องเรียนใช่ไหมแล้วแบบเรา ง่วงแบบบางทีอ่านหนังสือในห้องมาจะหลับใช่ปะครูก็แบบบอกว่าเออไม่ต้องไปปลุกอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเราได้ตัดสินใจแล้วว่าเราจะนอนหลับ <laughs> ใช่ชอบ
อืมอืมอืม <laughs> โอ้ยชอบที่คุณครูเคารพการตัดสินใจของนักเรียน
ใช่ก็คือมีบอกว่าเคารพบอกว่าเนี่ยเขาอะได้ตัดสินใจแล้วว่าเขาอะจะหลับเพราะฉะนั้นอะอย่าไปปลุกเขาเลยปล่อยเขาไปเดี๋ยวเขาตื่นมาเขาจะมีสมองที่ fresh และ bright พร้อมที่จะเรียนมากกว่านี้
อ๋อ เฮ้ยคุณครูยุคใหม่คุณครูยุคใหม่
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นหนูก็เลยขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะแล้วก็ รู้สึกว่าท้อได้แต่ว่าห้ามถอยนะคะทุกคนสู้ต่อไปเพราะว่าเป้าหมายของเราอีกไม่ไกลแล้วค่ะอยู่ข้างหน้ามันจะต้องเป็นจริงแน่ๆค่ะถ้าเราตั้งใจแล้วก็ทำตามที่เรา
อืม อีกนิดเดียว ใช่
ตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ
แล้วอย่าลืมให้รางวัลตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
โอเค มีเทคนิคในการตั้งใจเรียนขนาดนี้แล้วแสดงว่าเราก็เหลือเวลาในการสร้างสรรค์ผลงานทางวงการบันเทิงด้วย
อืม ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีผลงานอะไรให้เราได้ติดตามกันบ้าง
ค่ะตอนนี้นะคะก็มีซิงเกิลที่ 9 ค่ะ เพลงหลักนะคะ Heavy Rotation ค่ะแล้วก็อีก
อ่า
2 เพลงรองนะคะ ก็คือ Hashire Penguin ค่ะ แล้วก็เพลงวิ่งคละซันคายหรือว่าวิ่ง 3 ครั้งนั่นเองค่ะ
อืม
มีหนูเป็น center นะคะ
ว้าว
ก็ตอนนี้ปล่อยออกมาแล้วอย่าลืมไปกดฟังได้นะคะใน YouTube ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็มีเรียกว่าเป็น theater ค่ะ stage theater นะคะทีม N แล้วก็ทีม B เลยนะคะ สามารถไปดูได้นะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อืม
แล้วก็ มีงานจับมือนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับก็มาจับมือมารับกำลังใจจากพวกเรา BNK48 ได้นะคะ
ส่วนใครที่อยากได้ short note จากน้องจ๋าหรือพี่จ๋าเนี่ยติดตามได้ใน Facebook ของจ๋าคือ
ใช่ค่ะ Facebook จ๋า BNK48 เลยค่ะพิมพ์แบบนี้ได้เลยนะคะ
อ่า ก็คือไม่ได้แค่มีวิชานี้มีอีกหลายๆวิชาเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ก็รอติดตามนะคะ ส่วนถ้าตอนนี้ยังไม่อัปเดตก็ไปดูอันเก่าๆได้ มีหลายวิชาทั้งคณิต สังคมวิทย์ภาษาไทยอะไรมีหลายวิชาเลยค่ะ
นี่ เพราะว่า รอจดนิดนึงรอเลือกสีก่อน <laughs> กำลังเลือกสีอยู่รอนิดนึงโอเค
<laughs> ใช่ค่ะ กำลัง processing อยู่ค่ะ
ถ้าใครอยากให้พี่จ๋าเนี่ยกลับมาคุยกับเราอีกในเรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะหรือว่าอยากให้พี่ม้งเนี่ยพาใครมาคุยเรื่องเทคนิคต่างๆในการเรียนอีกก็มาบอกได้เหมือนกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องจ๋ามากเลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะวันนี้สนุกมากเลยค่ะ
โอเคไว้เจอกันคราวหน้าบ๊ายบาย